สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันพระค่ะ แล้วก็เป็นวันพระใหญ่นะ โยมเพนก็มีโอกาสได้ไปทำบุญไปทำงาน แล้วก็ไปสังเกตการหาภาพที่ทำให้พระศาสนาคงอยู่ต่อไป หรือว่าภาพเครดิตนะคะ เครดิตของพระรัตนตรัยนำมาเผยแพร่นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่เห็นความปิติของพระสงฆ์นะคะ ที่เทศถึง คุณนะ เทศถึง คุณอันประเสริฐนะของพระพุทธเจ้านะที่ไม่มี ปราชญ์ใดในโลกหรือในจักรวาลนี้เปรียบเทียบได้เลยนะ พอขยับเข้ามาถึงคุณของพระพุทธเจ้านะ พระสงฆ์ก็เกิดปิตินะ เปิดเกิดปิติแล้วก็สะอึกสะอึกแล้วก็มีน้ำตาหลั่งรินจน ทุกคนในศาลาเงียบกันหมดนะ เหตุการณ์แบบนี้นะเจ๊เจอเคยเจอสองครั้งนะ ครั้งแรกคืองานกฐินนะที่นี่แหละ แล้วก็เป็นพระคุณเจ้าองค์เดิมนะ เป็นงานกฐินที่พอพูดถึงคุณของพระพุทธเจ้าแล้วนะ ท่านเกิดปิตินะ เกิดปิติแล้วก็ น้ำตาไหลนะ แต่ครั้งแรกเนี่ยไม่สามารถเทศต่อได้เลยนะคะ คล้ายๆกับว่าจะเป็นลมปิติจนคล้ายๆจะเป็นลมนะ แล้วก็มีพระสหธรรมิกของท่านนะคะ เข้ามาเทศเป็นไม้ที่สอง แล้วก็บอกกับญาติโยมว่าอันนี้ท่านไม่ได้ป่วยนะ แต่นี่คืออาการของการปิตินะที่ระลึกถึงคุณของพระศาสดาก็คือพระพุทธเจ้า แล้ววันนี้เป็นวันพระใหญ่นะ เจ๊ก็หาภาพที่แบบว่าโอเค เผยแพร่ไปบ้างแล้วนะ แล้วก็พอถึงช่วงที่ สำคัญนะคะ ก็คือช่วงที่พระสงฆ์เกิดปิติเนี่ย อยู่ๆโทรศัพท์นะ แฮงไปเฉยๆอย่างนั้นนะ แฮงคือกดไม่ได้ค้างหน้าจอค้าง แล้วก็โอ้โหตายแล้วทำไงดีนะ วาสนาเราน้อยเหลือเกินนะ เวลาที่เป็นภาพที่หาชมยากหรือภาพที่ พระสงฆ์มีความปิติด้วยจิตอันบริสุทธิ์นะที่ลึกระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าโทรศัพท์เสียเฉยเลยนะ แล้วเผอิญว่ามีน้องเกสร standby อยู่อีกหนึ่งเครื่องนะ แต่ก็ยังจับภาพได้ไม่เต็มที่เนื่องจากว่าน้องไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ของน้องเวลาซูมมันจะเบลอๆนะทำให้อ่าก็เก็บภาพไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังพอได้นะคะ และนี่เป็นเรื่องเล่านะคะว่าเวลาทำคลิปธรรมะช่วงไหนที่จะทำให้เป็นบุญใหญ่ของเราแล้วเราวาสนาน้อยนะมักจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือเอ่อพอเรารู้ว่าบุญบุญเนี้ยเป็นบุญใหญ่ที่จะออกสื่อออนไลน์นะเอ่อมันเราก็จะได้บุญด้วยนะ โทรศัพท์ก็เกิดเหตุนะ เวลาเซลฟี่ เวลาคุยเล่นนะไม่มีปัญหานะ แต่พอเวลาที่ตัวเองจะเพิ่มบุญเนี่ยมีปัญหาทุกทีนะ แสดงว่าเจ๊นี่วาสนาน้อยจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ